เทียบกับหมูใส่ร้อยสี่สิบกว่าทั้งหลังเอานะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ เอาต่อได้อีกนะครับ
ครับผม
มันก็ถือโพดงัวตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอา ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ไผอยากได้งวดราคาเบาๆนะครับเนาะกะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มนะครับพี่น้องอ่ะก็ถือว่าเป็นเปิดศักราชใหม่ของเดือนกุมภาพันธ์แล้วครับมื้อนี้วันที่หนึ่งเลขออกหวยออกนะครับเนาะผู้ใดอยากได้งวดไปเลี้ยงหรือไผสิถือเลขอยู่มื้อนี้ก็มาเอาครับพี่น้องครับมีงวดทองมาฝากพี่น้อง ให้ได้ชมแล้วก็งัวแม่ลูกเด้อครับเด้อรับรองว่าราคาอยู่นี่งัวตัวใหญ่ๆนี่ราคามินิแน่นอนครับพี่น้องครับ เอาอยากได้ตัวใดก็บุญชูสิพามาเบิ่งกัน พิกัดเด้อครับเด้อก็อยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับงัวมีมาให้ซุมืออยู่นี่ส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับรับประกันทุกตำหนินั่นแหละครับพี่น้อง เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันนะครับพี่น้องครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี วันหวยออกครับผม
วันหวยออกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะมื้อนี้นะหนุ่มมีมาให้จักเบอร์ครับ
มีหกเบอร์ครับ แม่ลูกสองโคมแล้วก็แม่ม่านสี่ตัวครับ
เป็น งอทองสี่ตัวเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้า ครับ แล้วก็ เฟซบุ๊ก นายนุฟาร์มครับผม
อ่ะเบอร์
ทักเข้ามาได้ครับผม
อ่ะเบอร์แรกเอาเบอร์ได้ครับ
นี่ครับ ใกล้ๆนี่แหละ
เอาใกล้ๆนี่เนาะโอเคครับผมเอาผู้ใดแม่ลูกสายดำนะครับอันนี้เป็นลูกโตแม่เด้อครับเด้อ
ครับผม
ลูกก็สิบางเดือนนึงนี่มั้งพี่น้องครับ
ครับเดือนกว่าๆแน่นี่ละ
เออแม่ก็อ้างดีหรอกครับเดือนกว่าๆแน่นะครับ
ครับ
ลูกโตแม่นะครับเนาะไอ้แม่นี่ให้ลูกมาจากโตหรอครับ
ประมาณสองสามตัวครับยืนอยู่นี่ครับ
ประมาณสองถึงสามโตเด้อครับพี่น้องแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่นครับ ร้อยสามสิบบวกบวกเนาะ
อันนี้ร้อยสามสิบบวกไปหลายเส้นแล้วล่ะพี่น้องครับเอา
สามสิบกว่านี่ละ ครับบวกหลายเส้นอยู่
หลายเส้นอยู่เด้อครับเด้อตีตำให้คูนี่ ราคามินิแน่นอนครับพี่น้องเอาเท่าไหร่ครับคูนี่
สองหมื่นสี่ครับ
เห็นบ่พี่น้องครับสองหมื่นสี่หนึ่งแม่ครับผม เออแม่เพิ่นท่านได้ออกมันอยู่ในท้องกันดิสองหมื่นสามตัวนั้น
แม่นครับ
ออกเป็นตัวแม่แล้วเด้อครับเด้อ
ครับ
เลี้ยงให้เดือนหนึงแล้วเนาะครับ
ครับผม
สองหมื่นสี่มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มีเด้อครับลูกเพิ่นทรงดีอยู่เด้อพี่น้องครับทรงงามอยู่เด้
ครับผม ครับ
นะครับเนาะอ่ะเป็นบามันนะครับบ่รู้ว่าลูกพ่อใดบ่พี่น้องตัวนี้
ครับจักเพิ่นไปจังใดบุ
เออ นี่นะครับเด้อเอา นี่ หน้าตานะครับเนาะงอกดำๆตัวง่างดีนะครับเด้อ
ไปออกไปพี่เฮา
อ่าร้อยสามสิบกว่าๆเด้อครับตัวแม่เพิ่นนะครับ อ่ะนี่เบื้องข้างนี่ ตำนี้บ่มีหยังเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ ขาทุกขาทอนหน้าด่างหางดอกลูกสองสุดมดลูกออกครับผมสากลไม่มีครับผม
ตำนี้บ่มี อ่า นี่เด้อครับเด้อ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งทายยางนะครับ
อ่ะหมุนกันนะอีละหมุนขึ้นนั่งงามกันนะเออ
เดินเดินลูกเดินเออนี่
ไหลลูกคนมา
ตัว อ้างๆนี่แหละครับผม เนี่ยมันจะเข้าคอกติ เออนี่เอาเบื้องข้าง
เออ พอจอดนี่ละ
สายของแม่เพิ่นเอาเบื้องยังกันจังหน่อยอึ๊บนี่สองหมื่นสี่ครับเอาให้เพิ่มราคาอีกเทียนึง
เออนี่สวยและบ่ เอาสองหมื่นสี่ก็ครับ
เอาสองหมื่นสี่คือเก่าพี่น้องครับเอา
ให้ให้ต่อน้ำครับ
ให้ต่อพร้อม
ครับ
บ่ต้องมาจำพร้อม
บ่ต้องมัดจำครับ
มาเสียวคักเอาเนี่ยที่พี่น้องผู้ซื้อแบบนี้เอา
ให้มันถือใจพี่น้องเฮาล่ะครับ
ให้มันถือใจพี่น้องคนละต่อจนหม่องใดกันผมได้พี่น้องจังเอาเด้อ
ครับผม
เอาว่าบ่มีตำหนินะครับครูด้วย
ได้งัวแล้วยามมื้อแลงมาถือเลขอีกได้เงินคือซ้ำได้งัวฟรีครับเอ้า
ถือเลข มื้อนี้บุญชูสิอธิษฐานไหนว่าผู้ใดซื้อว่าอยู่ได้ให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับผม
เอานี่
สาธุให้คนขายถือมันเด้อจังใบ
เอาเอาคนซื้อก่อนครับผมผู้ใดได้แล้วก็มาแบ่งผู้ไทยน้ำเด้อ
ครับ
เอาคู่ที่สองครับ
นี่นะแม่ลูกครับ
อันนี้ล้นธรรมชาติเอาโอเคแล้วครับบัดนี้คู่นี้ตัวนี้เป็นเว้ยนึกว่างัวของล้นธรรมชาติมีเขาอยู่ตัวนั้น
เขาหน่อยๆครับ
เขามันหลุดกับตัวข้างหนึ่ง ตัวนี้ลูกตัวเมียโบดแดงดีนะครับได้ลูกเพิ่น
ครับ
เป็นงัวเขางุ่มนะครับอ่า
ครับ
แม่เพิ่นแต่ว่าอ่ากระตัวใหญ่อยู่ดอกครับคมใหญ่อยู่ดอกคมนี่แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบ่ครับ
ร้อยสี่สิบได้อยู่ดอกที่สี่สิบเท่าไหร่สั่นแหละพี่น้อง
ครับ ร้อยสี่สิบกว่าอยู่เลยเนาะ
เออร้อยสี่สิบกว่าไปหลายคือกันนั่นแหละ
ครับ
นี่นะครับเด้อด้านหน้าของแม่เพิ่นนะครับเป็นลูกตัวแม่จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกตัวแม่ประมาณสามสี่เดือนสี่เดือนนี่แหละครับแต่ว่าแม่เพิ่น
ประมาณถึงสี่
ส่งสิขึ้นเลยครับ
อ่ะลูกสี่เดือนก็ถือว่าแม่พร้อมผสมนะครับเด้อเป็นแดงบดลูกกะทิร้อยยี่สิบได้แล้วล่ะส้นสูงนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะเป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับยืนอยู่นี่
ลูกสองนะครับยืนอยู่ต่อไปลูกที่สามนี่แม่แม่มันวิร้อยสี่สิบห้าบิดเบียดพุ่นละพี่น้องเมืองมุมนี่
แม่นครับ
คู่นี่เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นเก้าครับ
คู่ เอาเอาเอาดีๆครับผม
เอาอีดีครับ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
ไม่ได้พูดเล่นครับ
อันนี้จริงจังนะพี่น้องก็คือสองหมื่นเก้าต่อได้อีกนะครับ
ครับผม
มันก็ถือโพดงัวตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอา นี่สองหมื่นเก้าลูกตัวแม่นี่ไหม
ครับผม
ตัวบักใหญ่ไหมนี่ไหม นี่นะครับเนาะ ถ้ามันจับบีครึ่งก็ถือตัวละหมื่น กว่าบาทนี่นะครับเนาะหมื่นสามหมื่นสี่แม่นอยู่ติพี่น้องเอานี่
ครับ
ตัวหนึ่งนะครับตำหนิบ่มีนะครับเด้อเบิ่ง
บ่มีครับงัวดีๆเด้อพี่น้องบ่แม่นงัวมีตำหนิเด้
งัวดีๆบ่มีปาดบ่มีด่างนี่ครับลูกบักงามไหมครับนี่แม่สองหมื่นเก้าแม่นี่แม่ เอา นี่ทรงดีๆนะครับ
ครับ
อ่าลูกบดสนิทแม่เป็นนั่นเครื่องอมนะครับเนาะแต่ว่าให้ลูกสวย
ครับ นี่นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งกันแม่มันเครื่องแดงเนาะ
แมนให้
ก็ยังให้ลูกบด
ให้ลูกบดนะครับพี่น้องครับเอา นี่คู่นี่ยังสวยนะครับเด้อเอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าท้องครับพี่น้องบัดนี้ เอาตัวไหนก่อนครับ
นี่ครับ
เอาตัวนี้แม่นี่ใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบได้เด้อครับ
แม่ ร้อยห้าสิบครับ
ตัวนี้เป็นแม่อ่าโบดนะครับเนาะ
ครับ
จะออกเป็นอ่าหูกระทบนะครับพี่น้องแต่ว่าโค้งสร้างใหญ่ใส่ร้อยห้าสิบท้องกับพ่อไหนครับ
กระทบครับ ทองช็อกโกแลตสี่เดือนกว่าแล้วครับ
ท้องช็อกโกแลตสี่เดือนกว่านะครับเนาะเอออันนี้ใส่ใหญ่สี่เดือนกว่า
ครับ
เอาลูกที่ไหนครับ
ผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับลูกสองได้ทอง
ผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับลูกที่สองในท้องนะพี่น้องงัวสดดี
ครับ
ตัวนี้ใหญ่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสามสิบเจ็ดครับ
ตัวนี้สามสิบเจ็ดนะครับจำมาใส่ร้อยห้าสิบนะครับเนาะร้อยห้าสิบบวกบวกนะครับด้วยส้นสูงบดดีพร้อม
แม่นครับ
นะครับแข้งขาดำเล็บ บ่มีปัญหานะครับเนาะนี่แหละ ปอดสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบคือว่าตัวบักใหญ่นี่พี่น้องนี่เอาบ่ถึงสี่หมื่นละครับตัวนี้
ครับหน้าสวยเขาสวย แมนครับ
นี่ ประเมินด้วยสายตากันถือว่าไอ้คุ้มเลยล่ะครับพี่น้องครับตัวนี้เอาผู้ใดหา แบบนี้อยู่งัวใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ มาเลือกเอานะครับ นี่ ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่มีตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปใส่ใหญ่ๆนี่ ยังมีให้พี่น้องได้ชมอีกอยู่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ เออ นี่เด้ออ่ะ นี่แหละครับสามหมื่นเจ็ดงวบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเนาะ เออเอาต่อไปนะครับเนาะ จริงๆตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับเด้อ
ตัวนี้ครับ
นี่เดี๋ยวมันนั่งกลมกินอาหารนะสินะครับตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าน่าจะได้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องพอได้ครับได้หนู
ตัวนี้ท้องกับ เจ้าพริกแดงครับ
ท้องกับเจ้าพริกแดง
ครับสี่เดือนกว่าคือกันครับ
จัก สี่เดือนกว่านะครับงวตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ท้องพริกแดงสี่เดือนกว่าลูกตัวที่ไหนครับ
พาลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับลูกสองในท้องครับ
อ่ะลูกสองในท้องลำลามหางยาวๆนี่แหละใส่ร้อยห้าสิบห้าเด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา เปิดสามสิบเก้าครับ <laughs> ครับเอา
นี่แม่พี่น้องครับงวดสูงร้อยห้าสิบห้าตัวบักใหญ่สามหมื่นเก้าไหม
ครับ
เออเดี๋ยวเด้อ
มือนี้มือดีก็ให้พี่น้องได้ดีๆไปเลยดีๆถึกๆครับ
แมนนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นใน
เอาไง
เออจุงจุงให้ยางมือนะอีกมืออีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
จุงหมุนเนาะ
เดี๋ยวเอากันละมังออกนะครับเออจะให้มันกลมเออ
อ่ะยางมาพี่เอา
เดินเดินลูกเดินอ่ะเดินเดิน
อ่ะ เออเดิน
เออตีโค้งไปเลยครับโค้งใส่ไป
เอาอวยมาพี่เออให้มันยางน้ำ
แล้วเอาข้างใส่มาเบิ้งครับบัดนี้เออ
เออ
เอาข้างใส่เดี๋ยวไปอีกเดินในอีก
พอ เดี๋ยวใจกันหน่อยอ่าว่างไว้ก่อนเลย
จะได้เห็นแต่ชัดหน้าพี่อีกหน้าพี่อีก เออเอาเอาเอากำลังออกกันครับบัดนี้
โอ้โห เอากันว่างออกก่อนเออยืนกันเออ
ให้มันยืน เออนี่ แมนครับ เอาจะได้ยืนยกตัวนี้คือสามหมื่นเก้าใส่ร้อยห้าสิบห้านะครับใหญ่แค่กี่หลีเอา
ครับ
เทียบกับหมูใส่ร้อยสี่สิบกว่าทั้งหลังเอานะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ คุณหมกใหญ่นะครับนี่หน้าตาเล็บแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาเอาอาหารให้มันกินครับบัดนี้
หา
ยืนโชว์แล้ว
กินเก่งครับ
กินเก่ง อ่ะนี่นะครับ ตัวต่อไปครับบัดนี้
นี่แหละครับ
ตัวใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเออให้มันยืนก่อนอาหารเอาไปก่อน อ่ะตัวนี้กับงัวทองคือกันนะครับ
ครับตัวนี้ท้องสามเดือนกว่ากับเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้ท้องสามเดือนกับเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับตัวนี้งัวสดดีดีพี่น้องครับ
ครับ
สูงกับสี่ร้อยสี่สิบน่าจะได้นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
โดยประมาณนะครับนี่ ลูกสองนี่มั้งเนาะ
ครับ ว่าสดสด
งัวสดๆตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ยี่แปดห้าร้อยครับ
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับพี่น้องตัวนี้ท่องเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดใส่ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบด้วยครับด้วยตัวนี้ นี่นะครับเนาะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อเอานะครับบ่มีมัดจำนะครับ
ครับ
ไปจ่ายที่เดียวปลายทางนะครับเนาะ
ครับผม
เออ ตัวใดที่ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะขูดเบอร์ใดเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> นี่ รางวัลที่หนึ่งอยู่เบอร์ไหนนะครับพี่น้องครับ อ๋อ นี่ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วฝากมาซื้องวดรถพี่น้องคลิปนี้
ครับผม
อ้าว นี่ นี่นะครับเดี๋ยวสิพายางเบื้องข้างขวาของงัวด้วยครับได้แบบนี้
ไปอ้อมบ่เฮา
เออ เออเอาเดินอ้อมก็ได้เออหมุนใส่นิดนึง
เดี๋ยวไอ้อีหลาเฮา
เด้อ อ่ะ
อ่ะอ้อมโชว์หน่อยมาพี่หมุนหมุนหมุน
เดินเดินเอาเดินเดินหน้ากันลูก
มาพี่
เออ
นะ
นี่นะครับเด้อเบื้องข้างขวา
หมุนมาทางพี่อีหละ
นะครับเนาะอ่ะนี่
เออ
เออ นี่อ่ะ
อ่ะ
นี่พี่น้องครับสองหมื่นแปดห้าร้อยตัวเนาะ
แมนครับ
เออนี่นะครับเด้อ อ่ะเลือกเอาต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปปิดท้ายอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นงวบดนะครับ
หัวบดครับ
เป็นออกแดงอ่าเป็นงวแดง สีข้าวเปลือกนะครับเนาะแต่บดมูนี่แหละลูกแดงเข้มแท้ๆนะครับ
แมน แมนครับ
ตัวนี้ก็ใส่ร้อยสี่สิบกว่าๆอยู่หรอกพี่น้อง
โค้งๆสิได้ละให้ลูกงาม
ให้ลูกงามๆนะครับออกมานั่งเพียงกันลูกเร็ว
ไปไปเอาไปแดดก่อน
นี่นะครับเนาะเป็นขอบหูดำใส่ร้อยสี่สิบสามน่าจะได้หรือยังต่ำลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกสามแล้วล่ะครับ
น่าจะลูกที่สามนะครับเนี่ยนี่
แม่นครับ
ท้องพ่อได้ก็ครับเนี่ย
ทองยูโรไหมครับหมอในใบกับว่าเจ็ดเดือนแล้วเด้
โอ้ยูโรประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
ครับหมอตรวจก็ว่าเจ็ดเดือนแล้วครับ
หมอตรวจก็ตามใบนี่
ครับ
ว่าประมาณเจ็ดเดือนนะครับเด้อท้องยูโร
แม่นครับ
นะครับเนาะอ่ะ นี่ลูกที่สามตอนนี้ก็บ่น่าจะมีอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เออบ่อย่างนี้พี่น้องพยางหานักกินนะเพิ่นจะไปกินน้ำอาหารน้ำมู
แม่นครับ
อ่ะเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเนาะ เออท้องยูโร เอออ่ะเจ้าว่าบ่นี่
จอดจอดลูกจอดก่อน
อ่ะ นี่ได้ได้ถามราคาให้ อึ๊บ อ่าตัวนี้แน่นอนเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดยี่สิบเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้พี่น้องสองหมื่นเจ็ดทองกับอ่ายูโรนะครับเนาะ
ครับผม
สองหมื่นเจ็ด อ่ะนี่เล็บไม่มีปัญหานะครับเบื้องมุมนี่ นะครับมีไห่ยูอันนี้เบอร์ที่หกนะครับเนาะ
เบอร์ที่หกครับแมนครับ
เออนี่แหละสองหมื่นเจ็ดกับสองหมื่นแปดพี่น้องมักตัวใดนะครับเนาะมักใส่แย่กับรักษาอีกคู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เออ นี่
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดเอายกคู่ไปเลยนี่
เออนี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ อ่ะเออจอดจุกกันลูกจอดให้ไปช่วยเบื้องทางนี่กันเอออยู่นี่ดีกัน นี่แหละสองหมื่นเจ็ดเลือกเอานะครับสองหมื่นแปดตัวพุ่นนะครับอ่ะ เอาคุ้มสุดตัวเลยพี่น้องแล้วแล้วแต่ว่าพี่น้องสิมักตัวใดเบอร์ใดสั่นละมันราคากับพ่อเอาอยู่สุโตสุคูเลย
ครับ
นะครับเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ